2 1
สวัสดีครับผม วันนี้มารีวิวงานติดตั้งกันชนหน้าออฟโรดนะครับ ของ KTC ค่าย KTC นะครับ ก็ราคาย่อมเยานะครับ หมื่นปลายๆนะครับ ก็ ดูดันครับสำหรับชอบสไตล์ ทรงออฟโรดนะครับกับทรงนี้นะครับ ก็จะมีไฟหรี่ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกด้านหน้า ก็จะมีหูลาก มีให้ใส่แต่งหล่อแต่งสวย ครับรอบคันงานติดตั้งครับ มีงานติดตั้ง เข้ารูปดีครับ แล้วก็จะมี บันไดข้าง งานติดตั้งบันไดข้างก็ เป็นช่วงยาวครับลูกค้าอยากได้ยาวมีทั้งยาวทั้งสั้นมีทั้งแบบยาวและแบบสั้นนะครับสำหรับบันไดข้าง ตอนนี้จะเป็นของค่าย TTY นะครับราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทนะครับแข็งแรงใช้งานได้จริงครับ ทั้งสองฝั่งเลย พอดีลูกค้ากันชนด้านหลังก็จะเป็นกันชน ท้ายโอบ เป็นตัว ติดตั้งมาแล้วประมาณ5-6 เดือนลูกค้าอยากได้กันชนหน้ามาเพิ่มกันชนหน้าเป็นกันชนหน้าออฟโรด ด้านข้างก็จะเป็นบันไดข้างนะครับ เกือบจะรอบคันนะครับ อันนี้ติดไปนานละ โอเคนะครับคร่าวๆถ้ามี คลิปงานติดตั้งที่ดูงาน สวยๆจะเอามาถ่ายให้ดูนะครับกับ พวก อุปกรณ์ตกแต่งจากร้าน Thanasin Music แม่ขจารนะครับ ขอบคุณครับผม